สโนวีได้กระเป๋าแล้วครับ
ทำไมมีลูกของหนูอ่ะ
So we want to help your children grow into the best version of themselves.
มาเรามาดูห้องชีชีค่ะ อันนี้เป็น
แล้วก็ตัวที่เป็นสนามโรงยิมฮะโรงกีฬานะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ มาประชุมเพื่อเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าปฐมนิเทศนะฮะ คราวที่แล้วที่ถ่ายให้ดูที่ว่า ซีซีใช่ไหม
มารับเขา
มันจะมีครั้งหนึ่งก็คือมาโรงเรียนวันแรกอันนั้นคือแค่มาสมัครนะฮะมาสมัครแล้วก็ทดลองเรียนแต่วันนี้คือจะเรียนจริงๆแล้วนะครับก็จะเป็นวันปฐมนิเทศซึ่งเขาก็จะปฐมนิเทศเสร็จปุ๊บเขาก็จะพาชมรอบโรงเรียนอาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้อีกแล้วเพราะว่าอีกหน่อยมารับก็อาจจะรับข้างนอกก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาละ
ชม อยู่ข้างนอกค่ะ ก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ
ก็เลยถ่ายไว้ก่อน วันนี้เจียวจัดการนะ
<laughs> จะต้องประชุมของสองคนค่ะของคนนี้กับของคนนี้ เดี๋ยวถึงเวลาถ้าไม่ทันอาจจะต้องแยกกันไปเนาะ มาซีซีมีอันใหม่เพิ่มก็คือตอนนั้นที่เรามาดูมันไม่มีอันนี้เนาะ ไม่มีน้ำให้เล่นใช่ไหมซีซี ซีซีจำได้ไหม อ๋อเขาให้ชมใช่ไหมคะ มีปลาด้วยเ小雪小雪ตรงนั้นมีปลาค่ะ ดู ใช่
เขียว
มีเฉียวมีสะพานค่ะอันนี้มันเป็นสะพาน
อันนี้อะไร
อันนี้เขากั้งไว้ตอนนี้ยังไม่ให้เข้าไง
ยังไม่ได้นั่ง
มีรถไฟอันนี้รถไฟของใครคะ ของโรงเรียนหนูใช่ไหมโอ้หินได้มือ หนูเข้าไปดูรถไฟหน่อยสิอันนี้เคยเห็นที่โรบินสัน <laughs> ชีชีเคยเห็นในที่โรบินสัน อันนี้เป็นรถไฟของโรงเรียนเวลาเขากินข้าวเสร็จอะไรเขาก็จะ ขับรถไฟเนี้ยพาเด็กออกไปเที่ยวรอบโครงการค่ะใช่
เหรอจริงเหรอ ทุกครั้งเลยเหรอ
ก็ไม่ใช่ทุกครั้งก็อาจจะมีแบบว่าวันนี้เป็นของห้องนี้วันนี้เป็นของห้องนี้อย่างเนี้ย
อ๋อ
เขาจะพาไปเที่ยว
แล้วซีซีได้นั่งยังใช่ไหม
รอบห้องโครงการ
ไหน
อ๋อ
นั่งไม่ได้
ซีซีน่าไม่ได้ซีซีโตแล้วอันนี้เป็นของอนุบาล
เพราะวันนั้น อ๋อ อ๋อนี่ของนี่เหรอ
ใช่
ของคนนี้อ๋อ
ซีซีบอกว่าไปที่ห้องดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเขา อันนี้เป็นห้องของ小雪เลยนะคะสโน小雪你看一下这是你们อ้าวทำไมมีรูปของหนูอ่ะ
เดี๋ยวนี่เอาได้
นี่ไง นี่ไง นี่รูปของใครคะ
เอ๊ะ
ทำไมมีรูปของหนูคะ
โนยี你好，你还记不记得老师？
老师好，记得。
长高了。
是哦，他这段时间有点高。แต่ว่าตอนนี้ก็มีสโนว์ใช่ค่ะ
这是家里的照片吧？
ใช่ ครูให้ส่งไปก็เลยเขาตกแต่งไว้ อันนี้เป็นเอกสารของครูกับอันนั้นเขาให้ดู
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีรูปไหมคะ หนูอยู่ไหน หนูอยู่ไหน หนูอยู่นู่น
下面这个数字是什么？
这是什么？姐姐看一下这是什么？
这是你的生日。
是不是啊？你又开始紧张了。 <laughs>
你来的时候，我们教室不是这样的，是吧？换了，换了个样，
ครูคุยกับเขาเขาตื่นเต้น
多了一些很多的东西。
กลัวกลัวนิดนึง ตอนที่ไม่มาก็บอกว่าจะมานะ นี่
补水贴怎么办？有没有小小名字？等一下。送你娃娃家。
อันนี้เป็นของเล่นโนชิชิไม่ใช่ของจริงเนาะ
嗯。
ใช่ปะ
东个
อันนี้เป็นที่ทำกับข้าว
妈妈，你过来看这里有钓鱼，还有这里，
<laughs> อ๋อ ตกปลา
嗯对，
โทรศัพท์ตุ๊กตา
哦，还有这个，
อันนี้ล้างจาน
你玩过吧，小哥？没玩过。好可爱。妈妈，你看下面这里，
อันนี้เป็นบัตรรับเด็กค่ะ ที่เขาเอามาให้ตอนเนี้ย
这是个没吃了。
ซีซีก็มีเหรอ อันนี้เป็นของใครคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดอะไรเนาะ อ่านรับมือ เล็กจังเลยสโนเป็นยืนตอนนี้สิมาจะดูว่ามันถึงที่ไหน มือถึงไหมอ่ะเล็กๆ เล็กกว่าเก้าอี้อีก มีห้องน้ำอยู่ในตัว
อยู่ตรงนี้ตรงนั้น
มันจะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
从南后面
ตรงนั้นก็มีห้องนึงใช่ค่ะ ห้องน้ำจะมีสองห้อง
更远你长。
อ๋อหนูล้าง อ๋อเขาแบ่งห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายไง
อ๋อนี่
อันนี้เป็นของผู้หญิง
พิงสุ
เห็นปะ
อ๋อเมื่อกี้ก็ถ่ายห้องน้ำผู้ชายแล้วใช่ไหม
ห้องน้ำผู้ชายไม่ได้
อ๋ออยู่ตรงนี้
อยู่ด้านนู้นเป็นห้องน้ำผู้ชาย ใช่ปะ ใช่ อันนี้เป็นของผู้ชาย ที่นี่เป็นที่ อันนี้ไม่ให้เหยียบบ้าง ต้องถอดรองเท้าป่ะ ที่อ่านหนังสือของเด็ก นี่เป็นตู้หนังสือ
全部都这吗？
ใช่ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะประชุมกันละ ห้องหนึ่งมี10กว่าคน เขาไม่ให้เกิน16คนค่ะห้องหนึ่ง แต่เราเดินที่ระเบียงดู อันนี้เป็นระเบียง มองออกไปก็เป็นสนามเล่น อันนั้นสนามเล่นของใครคะ
小姐说她没玩过这个。
อ๋อ ยังไม่ได้ เขาไม่เคยเล่นเลย เพราะมันฝนตกเลย
好大，好大。
ใช่ ใช่แล้ว
工作是因为我们非常热爱小孩儿，那我们的老师在这里非常耐心的对待每一个小朋友。 So we want to help your children grow into the best version of themselves. 我们希望我们可以帮助小孩。
สโนวีได้กระเป๋าแล้วครับ กระเป๋าแล้วมีหมวก ได้หมวกด้วยนะครับ หนูใส่หมวกอีกครั้งหนึ่งไหม ไม่ใส่แล้วเมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะ ไม่ใส่แล้ว <laughs> เจเจมีไหนคะ
姐姐，
ไปอีกที่หนึ่งนะ
ไปอีกที่หนึ่ง
ซีซีกับเจียวไปประชุมอีกห้องหนึ่งครับ ตอนนี้เราไปเดินรอบโรงเรียนไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนตก ได้ยินเสียงฝนไหมฮะ ตอกตอกแตกแตก เลยไม่ได้ไปดูเลยฮะ <laughs> สโนว์บอกว่า มีร่มอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ สงสัยไม่ได้ไปเดินแน่วันนี้เพราะว่าฝนตกหนักเหมือนกันฮะ
ตอนนี้เจียวกับซีซีเดินออกมาก่อนเพราะว่าต้องประชุมของ คนนี้ด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวออกมาก่อนนะคะ มาเรามาดูห้องซีซีค่ะ อันนี้เป็น ห้องที่ซีซีต้องเรียนประจำเลยนะคะ ห้องนี้แหละค่ะ นี่ไง อันนี้เป็นหนังสือ
แม่
นี่ไงหนังสือหลายๆอย่างไงตอนนี้ป๊าป๊ากับเฉียวเฉียยังอยู่ตรงนู้น สื่อ หนูนั่งตรงไหนหรอหนูมาม่าก็ไม่รู้ค่ะ ต้องถามครู แล้วตอนนี้มีตู้นะ ตอนนี้มีตู้ที่ให้ใส่ของของนักศึกษาแต่ละคนนะคะ โอเคป่ะ เมื่อกี้เห็นครูทำไมไม่พูดคะ อายเหรอคะ ไม่เอานะคะ หนูต้องพูด
妈妈，我
อันนี้เป็นมารยาทไง
在哪里？我在哪里？
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวถามครู
包都有。那我要给妈咪。
อันนี้อ๋อเขาบอกว่าอันนี้เป็นชุดโฟมแต่เมื่อกี้ครูก็บอกแล้วว่ามันยังไม่
哇，冬装夏装，
อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ต้องอาทิตย์หน้าค่ะ
运动服也有短袖，
ใช่ไง เป็นราคา
运动服长袖，长袖也有。
ถูกกว่า ถูกกว่าของไทยหน่อยหรือเปล่าคะ
运动服外衣，
เพราะตอนที่เขาอยู่โรงเรียนนานาชาติของไทยจำได้ว่า
还有外衣，围巾都有，
ราคาจะ ราคาชุดจะแพงกว่านี้นิดนึงอาจจะเกี่ยวว่าประเทศจีนมันก็ผลิตพวกนี้อยู่แล้วนะคะ
帽子、东小鸡，
มันก็
选购的啊，书包也有。
ใช่
โอเค ครูเขาพาดูนิดนึงครับแต่ว่าฝนก็ตกอยู่ <laughs> ไปดูกับสโนว์ ก็ ต้องดูว่าเขาจะแนะนำอะไรบ้างแต่ก็ไม่ค่อยสะดวกครับฝนตก เมื่อกี้อ่างตรงนี้เมื่อกี้ก็ดูแล้วกันครับ ต่อไปค่อยพาไปดูตรงนี้ โรงยิมฮะ โรงยิมนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่นะครับเพิ่งเสร็จนี่แหละเพิ่งเสร็จเทอมนี้ครับ เป็นที่ไว้เล่นกีฬา อึ๊บ นะฮะอ๋อ ก็มีโรงอาหารด้วย โรงอาหารแล้วก็ ตัวที่เป็นสนามโรงยิมฮะโรงกีฬานะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีครับเพิ่งมาเห็นเนี่ยแหละฮะ โรงยิมข้างบนเป็นอะไรเดี๋ยวไปดู <laughs> สโนว์ลากผมไปฮะ หนูไปดูนะ เฮ้ย ร่มไม่ได้เก็บเดี๋ยวก่อน ข้างบน น่าจะเป็นลานกิจกรรม อ๋อเป็นจุดที่เล่นเพิ่มฮะ อ๋อ ยังไม่เสร็จดีเลย อ๋อ โอเคมีเล่น เล่นฟิตเนสตรงนี้ได้ด้วยนะ <laughs> ออกกำลังกายตรงนี้ได้ด้วย อ๋อก็เป็นกีฬาต่างๆ อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้เล่นเหมือนกัน ซีซีเข้ามาด้วยแล้วซีซีก็เสร็จแล้ว นี่ไงอันนี้ของจริงเนี่ยเห็นไหม ซีซีถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
打了吗？
เจียวจะพาไปดูที่ไหน ครูไม่พาไปดูเจียวจะพาไปดูเอง คือตอนนี้มันมีเป็นตึกตึกอย่างเงี้ยฮะ ตึกหนึ่งก็ อย่างที่เห็นนะมี2ชั้นแล้วก็มีสัก ไม่กี่ห้องอ่ะนะฮะมีแค่ที่จริงแล้วก็มีแค่2ห้องอ่ะนะฮะตึกหนึ่ง นะมันยาวๆนะครับ โอเค เนี่ยนี่ก็เป็นตึกอันนี้ตึกที่ซีซีเรียนใช่ไหม เมื่อกี้มาประชุมตึกนี้เปล่า
ห้องนี้ห้องซีซีข้างใน我ถ่ายละ
อ๋ อเมื่อกี้นี่ถ่ายไปแล้วอ๋อโอเค เนี่ยครับ ตึกเนี่ยก็ตึกนี้จะเป็นตึกใหญ่นิดนึง นะครับมันจะเป็นตึกแบบ ล้อมรอบมีตรงกลางเป็น อันนี้เป็นโต๊ะอาหารไม่ใช่ห้องอาหารมั้ง
ไม่ใช่ห้องอาหารย้ายไปตรงนู้น
อ๋อห้องอาหารที่เมื่อกี้ที่ถ่ายนะ อันนี้เป็นที่พักเนาะ
ใช่ที่พักที่เล่นในมี
อ๋อโอเค แล้วมีอะไรแนะนำตรงนี้เข้าห้องสมุดไม่ได้มั้งปิดอยู่มั้ง ได้ป่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งกำลังประชุมฮะชั้นหนึ่งมีห้องหนึ่งอะครับ ชั้นหนึ่งมีห้องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งเนาะที่เขาประชุมอยู่ ครับ
ซีซีพูดตลอดว่า ขอไปดูห้องสมุดได้ไหม เมื่อกี้ถามครูแล้วเขาบอกว่าได้ค่ะ มาในห้องสมุดซีซีอยากเข้าไปที่สุดเลยใช่ไหมคะ ว้าว ต้องเงียบเงียบนะมาที่นี่ มันจะเป็นสองชั้น อ๋อนี่ 钢琴ไม่เอาค่ะซีซี เดี๋ยวจะเสียไม่เอา 好吧นี่小雪孩了ข้างบน น่าจะ อ๋อที่นี่จะเป็นห้องไอทีค่ะ เมื่อกี้เขียนแล้ว ห้องไอทีพวกคอมเขาไม่ได้เป็นคอมที่ตั้งเขาบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก มันก็เลยมีห้องอยู่เนี่ย เพื่อให้เรียนพวกคอมพวก อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย ใช่นี่มีคอมอยู่ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะตัวเล็กก็บอกว่าหิวข้าวแล้ว เราก็จะไปกินข้าวก่อนค่ะ
โอเคครับ
ก็สวัสดีค่ะ
ก็ อันนี้พรุ่งนี้มาเรียนจริงแล้ว
พรุ่งนี้เรียนจริงแล้วคนนั้นต้องทดลองอีก1 อาทิตย์
คนนั้นทดลองอยู่เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า คือช่วงที่เรียนที่ไทยอ่ะ ตอนเรียน Y2 อะครับหรือว่าประถม2เนี่ย เกรด2เนี่ยเขา
เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คือเขาเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคือเขาเรียนออนไลน์เยอะเพราะว่าติดเรื่องโควิดเพราะว่าตอนY2 เนี่ยเขาเรียนที่ไทยอยู่นะครับแล้วก็เรียนออนไลน์มาตลอดแล้ว ไม่โอเคเลยเรียนออนไลน์อ่ะเรียนไม่รู้เรื่อง นะฮะแล้วเขาก็เลยจะมา YT เนี่ยก็เลยมีปัญหา ก็เลยเรียนเสริมเนี่ยจริงๆเรียนเสริมตั้ง2-3 เดือนแล้วเนาะ
เรียนสอง
เรียนพิเศษอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออเรียนพิเศษ2-3 เดือนเนี่ย โอเคโอเคไม่พูดละ อันนี้จะไปละ โอเค
โอเคเพราะฉะนั้นสรุปก็คือชีชีต้องทดลองอีก5 วันนะ
ทดลอง5 วัน
เขาจะรับชีชีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็บอกชีชีตลอดถ้าเขาไม่ตั้งใจก็คือไม่ได้เรียนแล้วนะ
โอเค อืมอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ